แต่ภายหลังเพิกถอนหมายจับก็นำไปคืนแล้วนั่นแหละ สรุปแล้วมันยังไงกันวะ อัจฉริยะก็ไม่ค่อยได้พูดถึงนะเวลาตัวเองแบบเพียงพำเนี่ยไม่ค่อยพูดถึงอ่ะแต่เวลาตัวเองนี่แม่งเป็นฝ่ายเป็นต่อจะแบบเสียงแข็งมันต้องอย่างงู้นมันอยู่ไม่ได้ผมให้เวลาผบตรกี่วันกี่ชั่วโมงกี่จะฟ้องโอ้โหขู่เขาวัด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 หมดเลยแต่ตอนนี้แบบว่า ไม่ค่อยได้มีใครสนใจว่ะแล้วไม่ค่อยได้มีใครฟังแล้วว่ะ ผมพูดเรื่องอัจฉริยะในคลิปของผมเนี่ยไม่รู้แม่งจะมีคนฟังหรือเปล่าด้วยซ้ำไปคือไม่เอาแล้วไง ตอนนี้มันก็ต้องเป็นกันจอมพลังไงต้องเป็นต้นอ้อเป็นหนึ่งไงเข้าใจป่ะมันก็จะมีคนรุ่นใหม่มาแทนที่มาแทนที่แล้วเขาฮอตกว่าแล้วเขาแบบว่ามันกว่า นะส่วนพวกอัจฉริยะพวกทนายตั้มพวกนู้นมันก็เริ่มจะเอาแต่มีเดชาเว้ยทนายเดชาแม่งยังแบบว่า ยังคงเส้นคงวาเว้ยแล้วตอนนี้ทนายเดชาก็มีคอนเทนต์ก็คือด่าเพื่อไทยแม่งอย่างเดียวด่าอุ้งอิงแม่งอย่างเดียวด่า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 อย่างเดียวเว้ยเออแต่ทนายเดชาก็ระวังไว้นิดนึงนะครับผมเล่นกับผู้มีอำนาจนะ มันไม่สนุกนะจริงถึงเวลาไม่มีใครช่วยกูหรอกจริงๆนะ จะไม่มีหรอกแล้วพรรคเพื่อไทยเขาไม่ได้ธรรมดานะเขาไม่ธรรมดาเขาแม่งแสบพอสมควรเข้าใจป่ะถ้าไม่น่าจริงไม่เจ๋งจริง ก็เบาๆหน่อยก็แล้วกัน เพราะว่ามัน เอานะเล่นกับคนมีอำนาจอ่ะไม่รู้อ่ะจะเก่งแค่ไหนก็ไม่รู้เพราะทนายเดชาเขามีอนาคตน่ะเขามีงานการทำเขาเป็นทนายความอ่ะชื่อดังอ่ะอย่างผมแม่งไม่มีอนาคตอนาคตผมแม่งจบไปแล้วอ่ะจบไปตั้งนานแล้วผมก็อยู่ของผมอย่างนี้ผมจะเป็นยังไงก็ไม่ไม่เป็นผมจะเอาไปผมไปเทียบกับทนายเดชาไปเทียบกับไอ้คนพวกนั้นไม่ได้หรอกคนแม่งมีอนาคตกับคนไม่มีอนาคตอย่างผมผมก็เลยสามารถพูดจาปราศัยอะไรได้ทุกเรื่องอ่าจะบอกให้นะครับผม ก็มาดูกันซิว่าเป็นยังไงอ่าที่ผมว่าจะขมวดตอนท้ายก็คือมันต้องต้องมีกฎหมายถ้าเกิดว่าคนคนนี้ไม่ใช่ผู้การจ๋อ เป็นคนธรรมดา สามัญเป็นคนแบบพวกผมเนี่ย อ่า แล้วเกิดโดนคนไปร้องไปแจ้งความ เนี่ยแล้วก็ผมก็เสียหายไปแล้วอ่ะ แล้วปรากฏว่าปปช เขาไม่เอาเรื่องหรือตำรวจไม่เอาเรื่องอัยการไม่เอาเรื่องอะไรก็แล้วแต่แต่ผมก็เสียหายไปแล้วอ่ะ แล้วผมก็ต้อง มาฟ้องกลับ มันมีเงินวางศาลมันมีนู่นนี่นั่นอีกเยอะแยะ มันมีขั้นตอนเยอะอันนี้ผมไม่รู้เรื่องกฎหมายหรอก แต่มันก็จะจะมีปัญญาวะไปแจ้งความจับเราก็เออจบแล้วว่าเราไม่โดนคดีก็จบจบไปไอ้คนที่แม่งจะร้องเรียนจะด่าคนนู้นด่าคนนี้มันก็ทำได้ตามอำเภอใจสิวะ มันต้องมีใครที่มาช่วย ว่า ไอ้คนเนี่ยที่โดนแจ้งความจับที่โดนร้องเรียน ไปปปชหรืออะไรไปที่ไหนและเกิดว่าเขาไม่ เขาไม่เอาเรื่อง เขาไม่ส่งต่อต้องมีหน่วยงานไหนหน่วยงานหนึ่งมาช่วยไอ้คนคนนี้เพื่อจะจัดการไอ้คนที่แจ้งความเท็จ มันต้องมี เอาเพื่อความเป็นธรรมของคนรากหญ้าคนที่ไม่มีปัญญาที่จะไปฟ้องเอง ใช่ไหมอย่างผู้การจ๋อเขามีปัญญาอยู่แล้วอ่ะเขาฟ้องเองได้อยู่แล้วอ่ะใช่ป่ะเขาเป็นคนมีชื่อเสียงต่อไปเขาจะเป็นใหญ่เป็นโตมากขึ้นใช่ไหม ก็ยังไม่อัจฉริยะมาพูดอะไรเลยหรือพูดหรือเปล่าก็ไม่รู้ผมก็ไม่ค่อยได้ฟังไม่ค่อยได้ดูเพราะว่าพอเจอปุ๊บผมก็จะผ่านผ่านผ่านไปแต่ครั้งนี้มันดูแล้วมันเป็นประโยชน์กับไอ้ผู้ที่คิดจะร้องเรียนนะหมอวรงค์ดูอันนี้เป็นตัวอย่างนะแล้วก็คนอื่นๆที่จะเปลี่ยน ผันตัวเองมาเป็นนักร้องเรียนนะเพราะว่าเราอาจจะเก่าสู้ศรีสุวรรณจรรยาเขาไม่ได้หรอกเขาเก่ากว่าเราเยอะเขาผ่านมาเขาทำเรื่องนี้มาเป็นสิบสิบปี นะเขายังพลาดเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นต้องระวังระวังนะเรื่องนี้ต้องระวังเป็นอย่างยิ่ง นี่คือเรื่องราวที่เกิดขึ้นครับในบ้านนี้เมืองนี้ประเทศนี้ผมมีหน้าที่นำเสนอในแง่มุมของผมและเดี๋ยวผมดูจะเป็นยังไง